ล่าสุดที่สปคดึง โดยวางท่อ ระยะไกลนะจากธรรมศาสตร์มานี่ สองครั้งแล้วฮะ แต่เราดึงเข้าลูกนู้นฮะที่มันใช้ลำประปาอยู่
ทางชลประทาน ไอ้คลองไส้ไก่อย่างนั้นน่ะมาเนี่ย มันผ่านที่ของชาวบ้านอะไรเยอะไหมอ่ะมันต้องให้ชาว นะ เนี่ยปลูกตามหลัก วิชาของตัวเองเนี่ยไม่เอาตำราก่อนที่รดน้ำอ่ะเนี่ยฮะ ท่านจับเลยผมไม่จับหรอกผมเอาใส่เลย เอ้ย
ตรงนี้ให้นาย ทำ
ครับ เองไม่ต้องเดินแจกเหนื่อยเปล่าๆ ท่านเดียว ไอ้อย่างนี้มันจะไม่ทำเป็นกบเหรอเนี่ย
ยาวตก 100-200 เมตร
ตรงไหน
ถ้าเราไม่
ตรง
ตรงหน้า
ทำเป็นกบ
นั้นเนี่ยนะ
หลังฝายเขาดินทางแยกตรงโรงเรียน
ไอ้มันต้อง ปลูกแล้วถ้าปล่อยไปตามยถากรรมนี่มันไม่ได้เรื่องอ่ะ ต้อง ช่วยหน่อยเอาทฤษฎีพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วเขาใช้ยังไงเขาเวลาเขาเอาไปใช้เขา
เขาจะรถไถจะเปิดช่องทางไว้นะครับเขาก็จะรถไถ
มา
มาดึงขึ้นครับ
สูบน้ำไปเหรอแล้วเวลาเขาใช้น้ำตรงนั้นกลุ่มตรงนั้นเขาใช้
อ๋อกลุ่มนั้นเขามี
ที่ปลูกอะไรต้นไม้คลุมดินปลูกอะไรต่างๆนานานะครับอันนี้ก็ฝากพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ได้ผมแรงเยอะนะผมก็เคลียร์ตามปกตินะ อ๋อได้ดีดีดีครับ